ขี่มาเลยเหรอ อ่าเก็บจอดไว้เอาลงได้
แม่กินน้ำไหมจ๊ะ
โอ้โหขอบคุณนะครับน้องบีมเอาน้ำมาให้แม่โอ้โห เย็นชื่นใจจริงๆเลยขอบคุณนะครับเอาจุ๊บทีเอาน้องบีมนมแม่ซื้อมาให้น้องบีมช่วยแม่เก็บใส่ถุงหน่อยเลยครับ
ไหน
เดี๋ยวเราเอากลับไปกินบ้านกันนะครับ
แม่เอา เก็บอะไรเลยเหรอ
ใช่เก็บอันใหญ่เลยเดี๋ยวเราครับ นี่ไงนะแม่ช่วยยกอันนี้อันใหญ่
มัน หล่นทำไม
อ้าวน้องบีมเก็บของเล่นให้แม่ด้วยครับใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวครับช่วยแม่เก็บหน่อยนะ เอากระป๋องมาใส่เร็วอ่ะ ขี่มาเลยเหรอ อ่าเก็บจอดไว้เอาลงได้ เก่งมากครับไหนแม่ให้รางวัลหอมแก้มทีหนึ่งนะคะ อือหือ โอ้ยเหนื่อยจังเลย น้องบีมใช่ไหมกวาดบ้านหน่อยดีครับ โอ้โห กวาดเปียกเนี่ยเข้ามาแล้วกวาดอีก กวาดฝุ่นนะร้านสกปรกนะคะ ช่วยกันกวาดเลย ช่วยกันกวาด น้องบีมโตขึ้นต้องช่วยแม่ทำงานนะต้องกวาดบ้านนะคะ กวาดร้านให้แม่ด้วย
แม่เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
แม่เหนื่อยแล้ว
นะน้องบีมช่วยแม่เก็บได้ปะ ได้ช่วยแม่เก็บค่อยๆเก็บนะส่งให้แม่ เก่งมากอ่ะ อ่าน้องบีมวางค่อยๆวาง
ให้มีช่วย
อ่ะมาเลยครับช่วยอ่ะ โอ้ช่วยแม่ใช่ไหม ช่วยแม่เข็น
แม่เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับเพราะว่าน้องบีมช่วยแม่เข็น เก่งมากเลยลูก รู้จักช่วยแม่ทำงานตั้งแต่ตัวเล็กๆ